สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหทัยรัตน์ ธีรวรวรรณ นำเสนอบทความทางวิชาการเรื่อง Environmental Management and Green Space Ecosystems Towards Urban Biodiversity หรือการจัดการสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศพื้นที่สีเขียวสู่ความหลากหลายทางชีวภาพในเมืองค่ะ ปัจจุบันการพัฒนาบ้านเมืองมีความเจริญก้าวหน้าไปมาก รวมถึงรอบตัวเมืองก็มีการขยายขอบเขตและกระจายตัวมากขึ้นตามความเจริญ ส่งผลให้หมู่บ้านและชุมชนขยายตัว มีการก่อสร้างเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชน ดังภาพด้านล่างซ้ายสุดนะคะ ภาพที่แสดงปี 2450 เป็นภาพที่เริ่มต้นการพัฒนาเมืองจะเห็นได้ว่าความเจริญยังกระจุกตัวกันบริเวณหนึ่ง ภาพถัดมาเป็นภาพในปี 2540 การแผ่ขยายความเจริญไปยังชานเมือง แผ่ขยายเป็นวงกว้าง และยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้การขยายตัวได้สร้างปัญหารวมถึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศเป็นอย่างมาก หากไม่มีการวางแผนการจัดการที่ดี ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศก็จะตามมา วิธีการวิจัยศึกษาโดยการลงพื้นที่สำรวจเก็บข้อมูลพื้นที่สีเขียว วิเคราะห์ร่วมกับกรณีศึกษา และเป็นการสัมภาษณ์เชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานที่ให้ความสำคัญกับการสร้างระบบนิเวศทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ดังนั้นจึงเป็นการศึกษาจาก 2 พื้นที่เพื่อเปรียบเทียบ ดังนี้ 1. พื้นที่สถาบันการศึกษา 2 หน่วยงาน คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย และ 2 พื้นที่หน่วยงานภาครัฐ 2 หน่วยงานคือ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยทั้งสองพื้นที่เป็นพื้นที่ที่มีแนวโน้มการขยายตัวของเมือง และยังอยู่บริเวณใกล้เคียงกันในพื้นที่ปริมณฑลกรุงเทพ แนวโน้มการขยายตัวของเมืองจากการขยายเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม ช่วงสถานีรังสิตมาถึงสถานีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 2569 ทั้งนี้ด้วยพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพมีโอกาสที่คล้ายกัน และมีโอกาสที่จะเชื่อมต่อพื้นที่เพื่อกระจายความหลากหลายทางชีวภาพได้ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลจากกรณีศึกษา จะเห็นได้ว่าใน 12 โครงการนั้นมีเพียง 2 โครงการเท่านั้นที่มีการให้ความสำคัญทางด้านการจัดการกับความหลากหลายทางชีวภาพ นั่นคือโครงการ The Forestier จากกรณีศึกษาในประเทศไทย และเต็งกาประเทศสิงคโปร์จากกรณีศึกษาต่างประเทศ ตารางข้อมูลจากการสำรวจโดยพื้นที่สถาบันการศึกษาระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เมื่อดูตามตารางจะเห็นได้ว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตมีขนาดพื้นที่โดยรวมที่ใหญ่กว่า แต่มีพื้นที่สีเขียวและความหลากหลายทางชีวภาพที่น้อยกว่าสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย และพื้นที่หน่วยงานภาครัฐ ระหว่างสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กับพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ จากตารางจะเห็นได้ว่าพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรตินั้น มีพื้นที่โดยรวมที่มากกว่า มีการแบ่งพื้นที่สีเขียวและมีความหลากหลายทางชีวภาพ ทางพืชและสัตว์ที่มากกว่า ผลการศึกษาเพื่อนำไปสู่แนวทางการจัดการพื้นที่สีเขียวสู่ความหลากหลายทางชีวภาพในเมือง โดยได้ออกมาเป็น 3 หัวข้อใหญ่คือ 1. ปัจจัยและแนวทางการจัดการพื้นที่สีเขียวนำไปสู่ความหลากหลายทางชีวภาพในเมือง ปัจจัยหลักของเราคือมนุษย์ ดังนั้นแนวทางควรมีดังนี้คือ 1. ศึกษาพื้นที่ทั้งชนิดดินและพันธุ์พืชท้องถิ่นเดิม 2. การเลือกพืชพันธุ์ท้องถิ่นและมีการปลูกกระจายตัวแบบสุ่ม 3. การเลือกพืชพันธุ์ที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ 4. ไม่นำพืชพันธุ์จากต่างถิ่นที่ก่อให้เกิดการคุกคามกับสิ่งมีชีวิตในพื้นที่นั้นๆ 5. การปล่อยให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตไปตามวิถี จากผลการศึกษานำไปสู่การสร้างเกณฑ์การประเมินพื้นที่สีเขียวโดยคำนึงถึงความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการพื้นที่สีเขียว หัวข้อใหญ่ที่ 2 กำหนดวิธีการดำเนินการพื้นที่สีเขียวสู่ความหลากหลายทางชีวภาพในเมือง แบ่งออกเป็น 2 ประเภทดังนี้คือ 1. พื้นที่สีเขียวดังเดิม และต้องการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพ ต่อมาประเภทที่ 2 พื้นที่ดั้งเดิม แต่ต้องการปรับเป็นพื้นที่สีเขียว หัวข้อที่ 3 แนวทางการจัดการพื้นที่สีเขียวให้นำไปสู่ความหลากหลายทางชีวภาพในเมือง โดยมีแนวทางดังนี้คือ 1. การจัดลำดับการเข้าถึงพื้นที่ และรูปแบบที่ 2 การออกแบบพื้นที่หรือผลิตภัณฑ์เพื่อลดการรบกวนของสัตว์มาสู่มนุษย์ แต่ไม่ทำร้ายสัตว์และเอื้อต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ จากผลการศึกษาที่ได้แนวทางการจัดการพื้นที่สีเขียว สู่ความหลากหลายทางชีวภาพในเมืองนั้น ภาพนี้แสดงถึงการเชื่อมต่อพื้นที่ศึกษาที่อยู่ใกล้เคียงกัน ถ้ามีการจัดการพื้นที่สีเขียวตามแนวทางจะส่งผลให้พื้นที่สีเขียวเหล่านี้นั้น เอื้อต่อการดำรงชีวิตของสัตว์มากขึ้น และสามารถเกิดการเชื่อมต่อด้วยเส้นทางพื้นที่สีเขียวหรือเส้นทางสีเขียว เพื่อเอื้อต่อการกระจายตัวความหลากหลายทางชีวภาพและเอื้อต่อการเดินทางหรืออพยพของสัตว์ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ